เรียบร้อยครับธนาโนะดนแล้วตัวไม่ใหญ่โดนแล้ว ก็สูบน้ำไหลเดินไปไม่ได้ครับต้องดึงมาอุย้ยรากดเหรอมากดนะนะโอ้ยอุย้ยมากดครับแล้วนะด,วดีเลยตัวนี้ อือกดอดออืออือโอ้เดินมันเดินไปไม่ได้ปิดแน่นก็ลุดขาดอีกอึบอึบอึบขึ้นน้ำแล้วขึ้นน้ำแล้วอึบอึ๊บอึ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 บเดินขึ้นบนแล้วอึบอึบอึบโอ้ย เขาลิมด้วยครับนะ ah, ไม่งั้นไม่มาแน่ประกดครับนะนะโอ้โหก็ประกดสายซุยเลยครับโหนี่ประกดนะโอ้ตัวตัวนี้ต้องมีเกือเกลือพึ่งโลครับ กัได้อินไซสี่ c ีโอ้โหตัวตัวนี้สนุกเลยครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับ

กระซูปน้ำลาขนาดนา่ะอ,อ้ยนี่น้ำเด,เดือดเลยวันนี้นี่เลยครับฝากกันด้วยครับแล้วกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันครับผมไปครับไปลองหาดูตัวต่อไปกัน เรียบร้อยก็าจะทูดน้ำไหลเดตัวใหญ่ด้วยน,น,นะนราตัวนี้กดตดโคโอ้โออาากดมาดูเลยนะนะ โอ้ยตุม้มโลเลยนะนะตัวนี้มีไสาครับตัวนี้มีไสายเลยครับตัวนี้มีไสาโอ้ตัวนี้มีไสายขนานะครึนะนะ่งโลมีแน่นอนโอ้ อ๋อติดเบกเัาอีกแอ,อึบปูนันา้าตัวนี้กเ็เกือบโลครับโอ้โก็สู้น้ำหน่อยกนันนะ อู๋นี่อูเบลเลอร์เลยครับกับดี the inside. อินไซด์อู๋กับกระสู้ไซ์ใหญ่ครับตัวนี้น่าจะเกเกือบโลครับนานะเราฝากไปด้วยครับติดตามผลงานด้วยครับธนะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวจะห้าคลิปสนุกสนุกมาให้ชมครับผมฝากไปด้วยครับ ลืมนี่ยดีกับน้ำใจลืมลืมนี่แล้วนะนะเดินครับเดินครับคนะตะคุบเรียบร้อย แล้วก็ฝ้าผลงานไว้ด้วยครำธนะนะได้หรือเปล่าผมว่าต,ตัวนี้เป็ดมินเหลือเกินอ้อปเรเรีย,ย,ยบร้อยครับก็บกระสูบน้ำหลากฝากไว้ด้วยครับฝากผลงานไว้ด้วยครำธนาหนะน้ำแรงจัด

ไม่ย่ายหรอกเฮ้ยเร้ยลร่นลนลนล,นลงไม่ได้วะลงแล้วปะทะนูนนะ้นะนุ่นน้ำน้ำจะแรงอะดิ ตอนนี้อันนี้หนามันอับอะ่ะอันนะถือลงได้มีที่เยียดอยู่ติดแน่นหัวเออโอเคโดนี้แล้วครับผมกับกระสูบน้ำไหล ไว้สวยๆเลยปลห้าตัวต่อไปกันครับโดนแล้วครับน,นะควบน้ำไหลโวไม่ใหญ่ครับน,นะ ช่วงน้ำหลากครับนะละฤดูน้ำหลากอุ้ยหลุดกับปลากระสูปน้ำไหลนี่สายสวยเลยครับลูเวสฝากมาด้วยครับอืมอืม โดนขนาดนะโดนแล้วน่าจะปากัดสูบแล้วตัวนี้สูบครับ

กับกระสูบโอ้โหตัวสายสวยครับนาะนะตัวน,นี้ครึ่งโลน่าจะถึงอ้วนตุ๊บเลยมืดพอดีครับเดี๋ยวเราพอกันแค่นี้กันวันนี้โอ้โหตัวนี้น้ําเดือดครับนะันะกับเวลาสองชั่วโมองก็กว่าได้กระสูบที่อยู่กับพมตนนัวนี้สีไปกดหนึง่งแล้วก็ให้เพื่อนไปซีแปดตนนัวนี้นะนะนะกับเวลาสองชั่วโมองครับกับฤดูน้ําหลากน้ําล

เอาละหนามหลกักตัวนี้ไม่ใหญ่ครับท่านะสิาดยาตัวใหญ่กัดไม่โดนฝากกันด้วยครับ